โอเคครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเสกออส100 ตัวนะครับ แล้วก็ตีคนเดียวด้วย ถ้าผมตีเสร็จ 100 ตัวเนี่ย ผมก็จะได้เงิน 40 ล้านนะครับ ผมจะทำได้หรือเปล่า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะฮะ และในคลิปนี้ผมก็จะมาตีออสคนเดียวนะครับ 100 ตัว <laughs> เห็นที่อยู่ข้างหลังไหม ผมเสกไว้แล้ว โอ้โห โคตรหลายตัวเลยอ่ะ ผมไม่ได้มาตีออสโคตรนานเลยนะ เป็นปีเลยนะครับ ที่ไม่ได้ตีออส ไม่ได้เสกเลย เพราะว่าตีไปมันก็ไม่ได้อะไร เอ้ย ได้อยู่ ได้เงินนะครับ ตัวละ 200,000 ละมั้งจำไม่ผิด นี่นะที่ผมเสกไปตอนนี้มีอยู่ 9 ตัวนะครับนะ โคตรเยอะ ดูเหมือนว่าเลือดออสจะถูกปรับใหม่ด้วยนะเนี่ย เหลือตัวละ 250,000 เองเลือดโคตรน้อยเลย ตีแป๊บเดียวก็น่าจะตายนะ โอเคฮะ ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะตี100ตัวคนเดียว ลุยครับ โอเคครับ ก็ขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกันนะครับ ร้าน Sharky Shop เปิดร้านทุกวันเลย ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับนะ นี่ก็จะเป็นของที่ขายนะครับ พวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำของ V2 นะครับ แล้วก็มีของอัปเดตที่ 5 ด้วย ถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับ มาละ รอบนี้รอบแรกเสกไป 9 ตัวนะครับนะ เดี๋ยวก็จะเขียนไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนผลปีศาจก่อน ต้องกาวิตี้ครับ แล้วก็กระบองไคโดสุดแรง ถ้าผมเข้าไปบึ้มทีเดียวแม่งตายหมดแน่เลยว่ะ เลือดมันแค่ 250,000 เอ้ย น่าจะไม่ตาย น่าจะเหลือแค่ไม่กี่หมื่นอะ โอเค เดี๋ยวรอ cooldown กาวิตี้แป๊บครับ มากองกองกันหน่อยแล้ว ทำไมออสมันดูกระโปงจังวะ เฮ้ย ทำไมออสมันไม่ตีผมเลย ผมลงมากลางดงแล้วเนี่ย โอ้โห ออสโคตรกาก เดินเล่นได้เลย มาเดี๋ยวลองบึ้มดูครับ ด้วยกราวิตี้ ปั๊ม โอ้โห มันไม่มากองกันตรงกลางเว้ย มันกระจายกันอยู่ ต้องตีหลายรอบอยู่ เดี๋ยวรอ cooldown อีกสักรอบ รอบนี้น่าจะมีตัวที่ตายละ ลงไปใหม่ครับ skill ไป ล่วง ได้เงิน 400,000 ว่ะ อ๋อ มันได้ 400,000 เพราะว่าผมมี game pass คูณ2อุ้ย ฟาร์มเงินง่ายเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าต้องใช้ลูกแก้วอันนี้เสกนะ ถ้าใครจะมาฟาร์มเงิน ได้ตัวละ 400,000 เลยนะครับ ตาย โอ้โห มันกระจายกันไว้ตียากอยู่ ไม่เหมือนพวกไคโด พวกไคโดแม่งกองกองกัน อะไรเงี้ย โอ้โห มันง่ายเกินไปหรือเปล่า <laughs> ออสแม่งโคตรกากเลยตี damage โคตรเบาเลยอ่ะ ผมเลือดลดไปนิดเดียวเอง โอเคครับ มา เดี๋ยวเสกล็อตต่อไปกันเลยดีกว่า เสกแล้ว อ้าวเฮ้ย ทำไมรอบนี้มาแค่5ตัวแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่เป็นไร บึ้มเข้าไปเลย อุ้ย5ตัวก็ตีง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันกองกองกันไหม อ๋อ ออสมัน skill อะไรวะเนี่ย ไม่โดนผมแม้แต่นัดเดียว บึ้มอีกรอบ ล่วง เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> ทำไมออสมันกากอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โห มันตีผม damage 1,600 เอง โอเค ตอนนี้ผมตีไป 14 ตัวแล้วครับ อุ้ยไวเหมือนกันนะเนี่ย ตีแป๊บเดียวเอง โอเคครับ มา ล็อตที่3 เสกไปแล้ว กี่ตัวเนี่ย เอ้า <laughs> ทำไมมันมาทีละหน่อยวะ 6 ตัว อยากเสกให้มันมารอบเดียว 10 ตัว โอเค ไม่เป็นไรครับ ตีไป ตีไป ตีแป๊บเดียว แป๊บเดียวตาย โอ้ย โคตรง่าย นี่ โอเค โอเคครับ มา ล็อตที่3 เสกไปแล้ว กี่ตัวเนี่ย เอ้า <laughs> ทำไมมันมาทีละหน่อยวะ 6 ตัว อยากเสกให้มันมารอบเดียว 10 ตัว โอเค ไม่เป็นไรครับ ตีไป ตีไป ตีแป๊บเดียว แป๊บเดียวตาย โอ้ย โคตรง่าย นี่ โอเค มาใส่ต่อ มาครับ รอบนี้กี่ตัว 1 2 3 4 6 7 เอ้า 7 ตัวเองเหรอ บึ้ม อ๋อ ง่ายเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยออสมาตีตัวเสกลูกแก้ว ไม่นะ ต้องรีบฆ่าพวกนี้ อย่ามายุ่งกับตัวเสกครับ โอ้โห ตัวเสกจะตาย เออ ตัวเสกตายหมดเลยชิบหายเอ้ย ไม่นะ ไม่เป็นไร เสียเวลานิดหน่อยครับ เปลี่ยนเป็นผลประตู กลับไปเอา ตัวเสกมาก่อน เปิดประตูวาร์ปพวกนี้ไปครับ โอเคครับ มารอบต่อไป ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมตีไป 27 ตัวแล้ว โอเค เสกต่อ โอ๊ย ไปเสกด้วย เสก ป๊าบ อุ้ยรอบนี้เยอะอยู่ 1 2 3 4 5 6 อุ้ยรอบนี้ 10 ตัวครับ โอ้โห ยืนเป็นสนุกเลยอ่ะ ยืนเป็นลูกสนุกเลย มา ลงไปบึ้ม อ้าวเฮ้ย ลืมเปลี่ยนผลปีศาจ ต้องเปลี่ยนเป็นกราวิตี้อ่ะ โอเค รอ skill cooldown กัน ล่วงครับ ถ้าผมตี100ตัวผมจะได้เงินกี่บาทวะ 400,000 คูณ100ตัว 400,000 100 40 ล้าน อุ้ยถ้าผมตีเสร็จ100ตัวได้40ล้านเลยเหรอ เยอะอยู่นะ40ล้านน่ะ โอเคครับ มาล็อตต่อไป ตอนนี้ตีไปแล้ว เท่าไหร่วะ37ลุยครับ เสกต่อ เสกต่อ ป๊าบ รอบนี้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รอบนี้9ตัวครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเค เปลี่ยนเป็นกาวิตี้เหมือนเดิม ขอล่ะพวกออสอย่าไปตีตัวเสกผมได้หรือเปล่า มากองกันตรงนี้มา อย่าไปยุ่งกับตัวเสกเลย ขี้เกียจกลับไปเอา ปื้มเข้าไปครับ มา skill cooldown เสร็จแล้ว กาวิตี้ลงหัว โอ้โห damage พุ่งโคตรเร็ว โอ้ย มันจะตีตัวเสกผมตาย ไม่อยากให้ตายเลยว่ะ ฮิวก่อน เฮ้ย ไอออสตัวนี้อย่ามายุ่งกับตัวเสกได้ไหม ขอร้อง ขอร้องล่ะ โอเค เหลือ3ตัวแล้ว เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับตัวเสกสิ อุ้ย เกือบตาย เอาตาย โอ้ย เว้ยเอ้ย โดนอุกกาบาตล่วงใส่หัวตัวเสก โอ้โห โอเคครับ เหลือกันกี่ตัวเนี่ย ประมาณ4ตัว ฮิวก่อน ฮิวก่อน โอเค กลับไปเอาตัวเสกที่ตายกัน เอาไว้ เปิดประตูผิด มา เสกต่อ ป๊าบ รอบนี้กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อุ้ย 9 ตัวครับ เยอะอยู่ บึ้มเลยละกัน เอา ลืมเปลี่ยนผลอีกแล้ว วีกาวิตี้เข้าไป เอ้ย ทำไมไอ้ตัวนี้เลือดไม่ลดเลยวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ มันอยู่นู่น ทำไมไม่มารวมกับเพื่อนเรา ปาโถเอ้ย ปุ๊บเข้าไปครับ skill B เอาดิ เหลือครึ่งหลอดแล้ว skill V ต่อ โอเค เสกรอบต่อไปกันเลยดีกว่า รอบนี้ตัวเสกไม่มีตัวไหนตายแจ่มเลย จะได้เสกต่อเนื่อง เสกต่อเลย ตอนนี้ผมตีไป50เอ้ย เท่าไหร่วะ ถูกหรือเปล่า ตีไป55ตัวแล้ว เสกเลยครับ รอบนี้กี่ตัว เฮ้ย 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 อ๋อ ตัวนี้มันกระเด็นไปไหนน่ะ อุ้ย รอบนี้เยอะอยู่นะ 1 2 3 4 5 รอบนี้ก็9ตัวครับ โอ้ย 9ตัวมาบ่อยไหม มาออกันหน่อย skill เข้าไปครับ บึ้ม ดูเลือดออสลด หายไปครึ่งหลอด แค่บึ้มเดียว กระบองไคโดนี่แรงจริงๆเลยว่ะ มันแรงเพราะกระบองไคโดด้วย ผลกาวิตี้ skill V กับ B ก็แรง โห <laughs> ตายไปเยอะมาก เอ้ย ตัวนี้อย่าไปยุ่งกับตัวเสกได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายกลัวตัวเสกตาย โอเค เหลือ3ตัวแล้ว โอเค ตัวเสกไม่มีใครตายใช่ไหม ไม่มีใครตายครับ แจม โอ้ย โอ้ย ผมจะตาย เฮ้ย เอาดิ เออ แตก เฮ้ย มันเดินไปตีตัวเสกผมไหมนะ ไม่นะ อย่าทำอย่างนั้นเลยมันไม่ดี ตีมันนะ เอาดิ โอเคครับ โบเข้าไป ตอนนี้ผมตีไป เท่าไหร่ 64 ตัว โอ้ย ผ่านมาครึ่งทางแล้วอ่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อีกกี่ตัววะ 30 กว่าตัว ต่อเลยครับ รอบนี้ 10 ตัวไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฮ้ย 10 ตัวว่ะ สวย ตอนนี้ถ้ารวมหมดนี่ก็70 74 ตัวแล้ว โอเค เริ่มตายกันแล้ว หาย เหลือ4ตัวแล้วครับ ไอตัวนี้มารวมกับเพื่อนหน่อยดิเนี่ย เหลือ2ทุบเข้าไป เหลือ1แล้ว โอเค สวยครับ สวยครับ ได้เงินรัวๆแตก เหลืออีก26ตัวจะครบ100แล้ว ลุยเลย ไปอีก ปั๊บ รอบนี้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาเฮ้ย ทำไมมาแค่8ตัววะรอบเนี้ย 8ตัวเหรอ ไม่เป็นไร รวมไปอีก8ตัวครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 82 ใกล้ครบ100แล้ว ลองเอาตัวพวกนี้ใช้ผลสั่นบ้างดีกว่า บึ้ม โดนผลสั่นเข้าไปเป็นยังไงล่ะ เลือดลดรัวๆ เออ มันต้องงี้ดิวะ ถ้าเอาตัวเสกมาช่วยใช้ skill หน่อยมันก็ตายเร็วขึ้นเว้ย โอ้โห ไม่ถึงนาที ตายเรียบ เฮ้ย ไอ้นี่อะไร อยากแจมเหรอ <laughs> ทีเดียวร่วงเลย โอเค เสกต่อเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมทำเหมือนเดิมดีกว่า ใช้ skill ไอ้พวกตัวเสกผลสั่นช่วยด้วย จะได้ตายเร็วๆ ปั๊บ เสก กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 เอา8ตัวอีกแล้ว โอเค คลื่นสึนามิ มาแล้ว โอ้โห ดูเลือด เลือดลดโคตรเร็ว โอ้โห ตาย ตายกันละนาวเลยฮะ เอ้ย ทำไมผมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่นานๆวะ ไม่งั้นเสร็จไปแล้ว100ตัวเนี่ย โอเค ตายเรียบ สวยครับ โอเค เหลืออีก10ตัวสุดท้ายครับ ผมก็จะจบภารกิจตีออส100ตัวคนเดียวสำเร็จ มา รอบนี้ขอเสกแล้วปุ๊บได้10ตัวเลยได้ไหมอ่ะ มาครับ เสก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห 9ตัว ตอนนี้รวมเป็น99ตัวแล้วครับ ขาดไว้ทำไมเนี่ย ขาดตัวเดียว ผมใช้ skill ผลสั่นช่วยเหมือนเดิม โอเค บึ้มไปเลยครับโอ้โห หาย ตายเรียบ โอ้ย ไม่เรียบว่ะ เหลือ4ตัว ปั๊บ โบะ โอเค เหลือตัวสุดท้าย ผมเสกเลย ตัวที่100ครับ อันนี้ชิลเลย 1-1 กับออส easy โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตีออสคนเดียว 100 ตัว ได้เงินมา 40 ล้านครับนะ ผมทำไปทำไมเนี่ย เงินแม่งมี 6,000 กว่าล้าน ผมต้องไปฟาร์มเพชรนะเนี่ย มาฟาร์มเงินทำไมวะ เหลืออยู่2เพชร โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ คลิปนี้นี่ถือว่าทำเร็วมากๆเลยนะ เร็วกว่าตีไคโด 100 ตัวอีก เพราะว่าไคโดมันตียากกว่า โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย